แล้ววันนี้การที่เราเป็นเด็กมอนอนะครับมาดูกันว่า <laughs> สิ่งแรกที่เราจะได้เลยก็คือได้เจอเพื่อนๆนะครับ ชื่อว่าน้องกวดนั่นเองนะครับหรือคิตตี้มอนอนั่นเองพามาทำความรู้จักกับน้องกวดกันนะครับ กินหรือไม่กิน หอมมากจะกินไหม อุ้ยนางตา หุย นางกินขนมปัง เร็วขอมือหน่อย เป็นไงล่ะ กินข้าวเย็นกันอร่อยไหมล่ะ คิตตี้มอนอต่อปาก พูดเล่น <laughs> มาเร็วๆน้องกวดมาแล้ว จะบอกเลยว่าน้องก็มีความหิวโหยนิดนึง ปึ้ง ยังไงล่ะ ดูเจ้าตัวนั้นเจ้าตัวนั้นเริ่มเดินมาแล้ว มองไม่เห็นขนมปัง <laughs> อุ้ยอุ้ย เจน เฮีย ตัวเฮียขี้ เห็นกับตาเลยอ่ะอุ้ย อุ้ยอย่าแย่งกันตั้มปึ้ง และนี่ก็คือภาพความประทับใจของชาวมอนอของเรานะครับ คำถามท้ายคลิปในวันนี้ ตัวไหนคือเฮียตัวจริง แต่ตอนนี้เหมือนจะอยู่ไม่ได้แล้วทางเดินมาตัวว่าจู่โจมเราเฮีย อุ้ยกัดกันมันกัดกัน หลังจากคลิปนี้ถ้าไม่ได้ลงคลิปต้าวศิลาเป็นอาหารตะกรวดไปแล้วนะ นี่มีความ ชะแงเกอร์ชะเง้อคอยมอยมองเฮ้ยหรือมันเห็นเราเป็นเพื่อนมันก็เลยแบบจะเข้ามาคุยกับเราอ่ะตะกรวดแล้วขอแกล้งตะกรวดสักทีได้ปะ มันไม่กลัว คือตะกรวดที่อื่นเขาวิ่งหนีกันแล้วตะกรวดที่นี่เป็นรี่กับคนเกินอะ